สวัสดีครับผมกับผมช่างปลอมนะครับวันนี้มานำเสนอเรื่อง การวัด dimmer นะครับ อันนี้เราใช้ดิจิตอลมิเตอร์นะครับในการวัดนะครับผมปรับย่านวัดของมิเตอร์ไปที่ย่านโอห์มนะครับวัดโอห์มแล้วก็ สายสีดำ ต่อเข้าที่ขั้วของ dimmer นะครับสายสีแดงต่อเข้าที่ขั้วของ dimmer นะครับ เราก็บิดไปทางขวานะครับ สังเกตว่าความต้านทานมันสิ เพิ่มขึ้นนะครับ ยิ่งเราบิดไปทางขวานี่ความต้านทานสิลดลงนะครับ อันนี้เป็น dimmer ที่เขาเจ้าให้มานะครับของเก่าอาจจะ ค่าบ่เสถียรปานใดนะครับ วิธีตรวจเช็คก็ตามนี้ครับส่วนนี้เราใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ในการตรวจเช็ค ตอนแรกเราก็ adjust zero ก่อนนะครับปรับค่ามันก่อนนะครับผม ตั้งย่านวัด ไปที่คูณหนึ่งนะครับผม ปรับ zero โอห์มนะครับผม ทุกครั้งนะครับต้อง ปรับ zero โอห์มนะครับเพื่อที่จะได้ค่าที่แม่นยำนะครับ ครับผม เข็มชี้ที่เลขศูนย์นะครับผม ทีนี้เราก็เอา สายสีแดงครับมาจับที่ขั้วของ dimmer นะครับผม ครับผมเราก็บิด dimmer ตอนนี้เข็มของ dim ของมัลติมิเตอร์สิชี้อยู่ที่ infinity นะครับหรือว่าทางขวาทางซ้ายมือสุดนะครับผม ซึ่งจะกระแสไฟฟ้าสิบ่ไหลผ่านไปได้นะครับผม นี่เราบิดไปทางขวานะครับ บิดไปทางขวาปุ๊บ เข็มของมัลติมิเตอร์สิตีมาทางขวานะครับ แต่ถ้าในถึงศูนย์นะครับมันจะตีมาประมาณ สี่ห้า โอห์มนะครับ ซึ่งจะ ปล่อยให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปที่หลอดไฟนะครับมันจะสว่าง มากขึ้นนะครับเพราะว่าความต้านทานมันน้อยลงนะครับผมความต้านทานจะน้อยนะครับทางขวามือแต่ ถ้าเข็มตีมาทางซ้ายมือนี่ความต้านทานจะหลายกระแสไฟฟ้าสิไหลผ่านบ่ได้ครับสิเฮ็ดให้หลอดมัน หุ่งน้อยลงครับสว่างน้อยลงครับ ครับผมเดี๋ยวลองหมุนเบิ่งนะ ครับผมอันนี้คือ dimmer ใช้ได้นะครับผม ท่านได้เสียแล้วว่าแต่ว่าสภาพภายนอกอาจสิดูเสื่อมโทรมไปตามอายุการใช้งานนะครับผม อันนี้ก็ขอบคุณไปทางคุณพ่อนะครับที่เพิ่นให้มานะครับผมสวัสดีครับ